ครับ รถไฟเนี่ยว่ะบอลร้อง เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนไรเดอร์วะ ยิงหัวเลยน่าจะไรเดอร์
โต้ตายเหรอ
โอ้โห ไม่ตายเกือบตาย
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างบนเกือบตาย
เกิดช้ากว่า
โอ้โห
มาวิ่งใต้เนี่ยใต้ป้อมเนี่ยผมอยู่ใต้ป้อม
ตายแล้ว
ยิงกันนะ
ผมตายผมตาย
โอ้
พี่ดู stream หน่อยอยู่ไหนกัน เกิด
โอ้โอ้ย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 
โต้ไหนโต้อยู่เกิดใช่ไหม
โดนหัวก็
อ้าวยาไม่ได้เอามาควยเอ้ย
เดี๋ยว
โต้อยู่ใต้ป้อมใช่ไหมได้ยินเสียงนะ
โอ้ผมตายเลยเกิดมาโดนไรเดอร์ยิงแบบนี้เหรอสักพัก
ดู stream หน่อยดิไม่มีใครดู stream บอก
ไอ้เหี้ยพี่มันเหี้ยยังผมเพิ่งตายเมื่อกี้
เดี๋ยวรู้ผมรู้
มันอยู่ข้างบนเลยบนบังเกอร์พี่จากบนเป็นฝูงเลย
พี่ไม่รู้จักเนี่ยพี่เพิ่งถึงตรงเนี้ย
ที่เกิดไหน
อ๋ออยู่ข้างหลังคุณจักร
ไหลเลือดตายตัวนึง
ข้างหลังคุณจักรต้องหันหลัง
ผมก็ยิงไปนะ
ใครรอดบ้างเนี่ย
ไม่มียา
ไม่มีไม่มี
รออยู่
ไปหมดละ
ผมได้เอายามาว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนเกิดมาโดนไรเดอร์ลุมยิง
เดี๋ยวดูหน่อยมันอยู่ตรงไหนยังไง
ก็บังเกอร์ไง
มา
ไม่รู้จักไม่เคยเล่น
มันอยู่ข้างหลังคุณ
เนี่ยก็นี่เลยใช่เดี๋ยวเนี่ยเลยจากมาอยู่ตรงนี้วะ
ด้านข้างหน้า
เออเนี่ย
วิ่งหลบมามันอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณ
เนี่ย
บังเกอร์ฝั่งตรงข้ามบังเกอร์ฝั่งตรงข้าม2 นาฬิกา
ไม้บังเกอร์ข้างบนน่ะเห็นไหมน่ะเออ
อ๋อ นี่ใครวิ่ง
ผม
คุณบอก
มัน พี่วงไม่ตายหรอก
พี่อะไร
มอบอยู่
พี่คนนึงตายยัง
โอโอวะ
ยังไม่ตายครับอยู่ตรง
โอ้มีคนยิงมีคนยิง
ไรเดอร์ไรเดอร์
ดำเลย
เออเออเออ
ไรเดอร์ไรเดอร์
ไอ้เหี้ยเกิดมาโดนไรเดอร์ยิง
ยา
เออดิ
โอ้โคตรเหี้ยพี่เติ้ลมีแบบนี้เหรอเกิดมามันยิงเลยไม่ตั้งตัวเลย
พี่ก็โดนแบบ
เกิดข้างกันแบบนี้
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
ไรเดอร์ชาร์จด้วย
ตรง
ผมอยู่หลังป้อมอะไรไม่รู้เนี่ย
เออแดง
ตอนที่โต้ตายคนเดียวใช่ไหม
พี่เติ้ลก็ตาย
พี่ ตายโอ้โหเกิดมาโดนเลย
เดี๋ยวเราคน
โดนมาเดินเลยโดนยิงหัว
ตาย ตาย
ผมผ่านะ
เลือดไหล
มันปล่อยให้กูยิงได้ ครึ่งแม็กอะ
ไรเดอร์อะไรวะเนี่ย
เนี่ยแหละครับไรเดอร์โอ้โห
เกิดมาโดนยิงหัวเลยแต่ไม่ตาย
โอ้โห
จะเอายา
เดี๋ยวๆๆๆตรงรถเออ
แป๊บนึงนะพี่ ตรงไหนวะโต้บอกพี่ดิ
บังเกอร์ไงมันวิ่งไปไหนเราไม่รู้มันวิ่งลงมาตัวหนึ่งก็บังเกอร์อะเออ
บังเกอร์ใช่ไหมไม่ นู่นป่ะนู่นป่ะนู่นป่ะ นี่ป่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะก็ใช่หมดแหละ
โอ้ยไหนโอ้กับหลังต้นอยู่ไหนต้นอยู่ตรงรถต้นอยู่หน้ารถต้นอยู่หน้ารถซ้ายมืออะ
ร่วงหนึ่ง ร่วงหนึ่งเมื่อกี้ร่วงหนึ่ง
ร่วง รถอยู่ไหนหน้ารถคันนี้เหรอ
ไม่ใช่ข้างหลังมึงข้างหลัง
นะข้างบนเห็นไหม
โอ้ยยิงมาเต็มเลย
ข้างหลังมึงข้างหลัง
ก็เยอะมันยืนอยู่ด้วยกันเยอะมาก
ข้างหลังมึงออกไปทางซ้ายไม่ใช่ไปออกทางซ้ายกูอยู่
คันนี้เหรอ
น่าจะโดนระเบิดผมตาย
หน้าสุดเลย
ไม่รู้จะระเบิดผมตายเปล่านะ
บล็อกว่ะ
ขวามืออ๋อขวามือ
ตายถ้าเป็นบล็อก
ยิงมาร่วงหนึ่งอ่ะ
ขวามือ
ผมยิงร่วงหนึ่ง
ตรงไปเลยขวามือนี่หน้ารถตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
เชี่ยอยู่มุมขวาพี่อยู่มุมขวา
ขวามือนี่นี่นี่เนี่ยเออเนี่ยศพกู
ผมต้องการยาแป๊บ อ๋อคือมาคือว่า
มันโอ้มันล็อกหน้าปะมันล็อกปะ
หัวเออ
นี่เลย
เกิดมาตายที่เดียวกับตีโต้เลย
เห็นว่าผมโดนยิงหัวเลย
มีตัววิ่งมีตัววิ่งไปทางซ้าย
ผมก็เหมือนกัน
อย่างเงี้ย
มีใครวิ่งมาพี่ปะ
ไม่มี
ตาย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 
ร่วงหนึ่ง
ตรงทางไหน เติร์ดมีเกิดเปล่าวะ ไอ้เหี้ย
มีผมมีเผือก
เป็นไรเดอร์
ผมอยู่คอนเทนเนอร์เนี่ย
เรือหัก
ตรงที่เอ็มันล่วงไอ้ที่ไรเดอร์ร่วงเมื่อกี้
เดี๋ยวครับ
มันร่วงกี่ตัวแล้วพี่ผมยิงร่วงหนึ่งตัวแล้วตรงนี้ใครไม่รู้ยิงร่วงหนึ่งแล้วพี่ก็ผมสอง มันมีกี่ตัว
ผมยิงร่วงไปหนึ่งผมยิงร่วงไปหนึ่ง
งั้นร่วงสามแล้ว
บีเจ็ดอะใช่ไหม
ผมยิงหัวตรงมุมร่วงไปตัวหนึ่ง
บนหลังคานู่นบนหลังคาตัวนึง
ผมตอนแรกเห็นอยู่บนบังเกอร์สามตัวไม่
หลังคา
ไอ้บังเกอร์นี่คือตรงเนินนี้ใช่ไหมเนินนี้ใช่ไหมโต้
ไม่ไม่ ใช่ใช่ยิงช้าคนมาผมบอกไว้ก่อน สนั่น
โอ้โหกูดำเลยอ่ะ เฮียพลิกไปพลิกมากูดำเลยอ่ะ
ตายนะผมตายแล้ว
แป๊บนึงพี่ผมพลิกแค่พลิกอ่ะมันให้มันดำเลยอ่ะ
พี่โอตายแล้วไหมฮะเหลือพี่จักรคนเดียว
ใช่ มันมีคนอื่นมา
คนมีคนมาแจมแล้ว
ใช่ ไรเดอร์ติดตายไปสี่
แต่ที่สำคัญไอ้ คนนี้แม่นด้วย